สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการมาคุยรัย PODCAST กับซีรี่ย์ใหม่ที่เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวทิพย์ทั่วโลกทำความรู้จักกับประเทศต่างๆ โดยสังเขปประวัติศาสตร์ สังคมศิลปะ วัฒนธรรม ภาษา อาหารการกิน แหล่งมรดกโลก และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งประเทศแรกที่เราจะนำมาประเดิมนั้นก็คือประเทศเยอรมนีนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันเลยค่ะ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่อง YouTube Kana Shine ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คณาทำเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากทุกคนต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ทำความรู้จักกับประเทศเยอรมนีก่อนนะคะ เยอรมนี Germany มีชื่อเป็นทางการว่าสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี อยู่ในทวีปยุโรปมีประชากรทั้งหมดประมาณ 82 ล้านคนนะคะ ในจำนวนนี้เป็นชาวเยอรมัน 80% ของประชากรทั้งหมด มีพื้นที่ราว 375,000 ตารางกิโลเมตร เยอรมนีนะคะก็มีเมืองหลวงนั่นก็คือเบอร์ลินนั่นเองค่ะ ปัจจุบันเยอรมนีประกอบด้วยรัฐต่างๆ 16 รัฐ ปกครองด้วยระบอบสหพันธรัฐ มีคณะรัฐมนตรี มีประธานาธิบดี เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด แต่อำนาจการบริหารเป็นของนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ เยอรมนีนะคะเป็นศูนย์กลางของทวีปยุโรป ทิศตะวันออกของเยอรมนีติดกับโปแลนด์และสาธารณรัฐเช็ก ทิศตะวันตกติดกับเนเธอร์แลนด์ เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก และฝรั่งเศส ทิศใต้ติดกับออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ ทิศเหนือติดกับทะเลเหนือเดนมาร์ก และทะเลบอลติก เป็นประเทศที่มีอาณาเขตติดกับหลายประเทศมากที่สุดในยุโรปจึงถูกขนานนามว่าศูนย์กลางของทวีปยุโรป นอกจากนี้เยอรมนียังเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจมั่นคงประเทศหนึ่ง และเป็นผู้นำด้านเศรษฐกิจที่สำคัญของยุโรปนะคะความต่างของคำว่าเยอรมนีและเยอรมัน เราอาจจะคุ้นกับชื่อประเทศเยอรมันมากกว่าเยอรมนีนะคะ แต่ที่จริงแล้วประเทศนี้มีชื่อว่า Germany หรือเยอรมนีนั่นเองค่ะ ดังนั้นการเรียกประเทศเยอรมันจึงไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะคะคำว่าเยอรมนีจะใช้เมื่อพูดถึงชื่อประเทศ ส่วนคำว่าเยอรมันหรือ German จะใช้เมื่อกล่าวถึงประชาชน ภาษา อาหาร หรือวัฒนธรรม เช่น ชาวเยอรมัน ภาษาเยอรมัน ไส้กรอกเยอรมันเป็นต้นนะคะประเทศไทยกับประเทศเยอรมนีนะคะ ความสัมพันธ์ของไทยกับเยอรมนีเริ่มเมื่อปีคศ 1907 เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสเยอรมนีซึ่งก็ครบรอบ 110 ปี ไปเมื่อคศ 2017 ที่ผ่านมานี่เองนับว่าทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาตลอด ประเทศไทยยังได้รับวัฒนธรรมหรือใช้สินค้าหลายอย่างจากเยอรมนี ทั้งรถยนต์อย่าง Benz BMW Audi หรือ Volkswagen นะคะ รถเต่านั่นเองค่ะ ที่แพร่หลายในประเทศไทยรวมทั้งอาหารอย่างไส้กรอกขาหมูเยอรมันที่คนไทยนิยมรับประทาน ขณะที่วรรณกรรมเยอรมันเองก็แพร่หลายเข้ามาในประเทศไทยมากมาย เช่น นิยายกริม หรือวรรณกรรมคลาสสิกของเกอเธอร์ทำให้มีคนไทยที่เรียนและศึกษาภาษาเยอรมันไม่น้อย ขณะเดียวกันชาวเยอรมันเองก็ชอบมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเช่นกัน ประวัติศาสตร์ประเทศเยอรมนี และเราก็จะมาดูประวัติศาสตร์ของเยอรมนีนะคะ ยุคโบราณประวัติศาสตร์เยอรมนีเริ่มราวศตวรรษที่ 4 เมื่อชนเผ่าแฟรงค์นะคะแฟรงคิสก่อตั้งจักรวรรดิแฟรงค์ขึ้นมาในยุคของพระเจ้าชาเลมานผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิชาเลมาน สามารถขยายอาณาเขตไปจนถึงฝรั่งเศสในปัจจุบันและพื้นที่ส่วนใหญ่ของเยอรมนี แต่หลังจากพระองค์สวรรคตอาณาจักรแห่งนี้ก็แบ่งออกเป็น 3 ส่วน ทิศตะวันออกคือเยอรมนี ทิศตะวันตกคือฝรั่งเศส ส่วนตรงกลางเป็นดินแดนที่ฝรั่งเศสและเยอรมนีแย่งชิงกัน ก็เข้ามาสู่ยุคกลางนะคะ หลังจากพระเจ้าออตเตอร์ที่ 1 แห่งจักรวรรดิแฟรงก์ตะวันออก ปกครองเหนือดินแดนแถบกลางของยุโรปจึงก่อตั้งเป็นอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ แต่หลังจากเกิดสงครามแย่งชิงอำนาจระหว่างสถาบันกษัตริย์และสถาบันศาสนาทำให้อาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แยกออกเป็น2ส่วน สุดท้ายก็ล่มสลายในศตวรรษที่ 19 เมื่อนโปเลียนขึ้นมามีอำนาจ เข้าสู่สมัยใหม่ปีคศ 1861 ออตโต ฟอน บิสมาร์กเสนาบดีของปรัสเซีย ปรัสเซียนะคะไม่ใช่รัสเซีย ปรัสเซียปอปานะคะ รวมเยอรมนีกับปรัสเซียเข้าด้วยกัน โดยใช้ นโยบายเลือดและเหล็ก ซึ่งใช้กำลังทหารทำให้เยอรมนีรวมเป็นหนึ่งได้สำเร็จ และสถาปนาจักรวรรดิเยอรมนีขึ้น แต่ก็ต้องล่มสลายเมื่อเยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่1เข้าสู่ยุคปัจจุบันนะคะ หลังสิ้นสุดสงครามเยอรมนีเปลี่ยนการปกครองระบอบกษัตริย์มาเป็นระบอบสังคมนิยม แต่หลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกในปีคศ 1929 ฮิตเลอร์และนาซีฉวยโอกาสล้มล้างระบอบสังคมนิยม จากนั้นยึดดินแดนของออสเตรียและเชโกสโลวาเกียเป็นของตัวเอง จากนั้นก็บุกยึดโปแลนด์จนกลายเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ต่อมาในปีคศ 1945 เยอรมนีก็ยอมแพ้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองค่ะ จากยุคแตกแยกนะคะและรวมเป็นหนึ่ง หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดเยอรมนีผู้แพ้สงครามจำเป็นต้องแบ่งประเทศออกเป็นเยอรมนีตะวันตกมอบให้กับอเมริกาอังกฤษและฝรั่งเศสดูแล ส่วนเยอรมนีตะวันออกมอบให้สหภาพโซเวียตดูแล เศรษฐกิจของเยอรมนีตะวันตกฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วเพราะนโยบายเงินตราใหม่และความช่วยเหลือของอเมริกาในขณะที่เศรษฐกิจของเยอรมนีตะวันออกกลับตกต่ำจนสุดท้ายโซเวียตประกาศปิดประเทศเยอรมนีตะวันออกด้วยการสร้างกำแพงเบอร์ลินในปีคศ 1961 นะคะ Berlin Wall ในปีคศ 1972 เยอรมนีตะวันออกและเยอรมนีตะวันตกเซ็นสัญญายอมรับในแนวคิดและเริ่มมีความสัมพันธ์แลกเปลี่ยนด้านต่างๆ ต่อมาเมื่อโซเวียตเริ่มเปิดประเทศกำแพงเบอร์ลินก็ถูกทำลายลงในเดือนพฤศจิกายนปีคศ 1989 เยอรมนีตะวันตกและเยอรมนีตะวันออกจึงรวมกันเป็นประเทศเดียวกันในวันที่ 3 ตุลาคม ปีคศ 1990 เกิดปัญหาขึ้นมามากมายหลังรวมประเทศเพราะว่าความแตกต่างอย่างสุดขั้วของเศรษฐกิจและเยอรมนีตะวันออกก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองในระบอบของคอมมิวนิสต์มานานจึงเกิดปัญหาเรื่องการครอบครองทรัพย์สินส่วนตัว แต่หลังจากความพยายามแก้ไขสภาพเศรษฐกิจของเยอรมนีในปัจจุบันก็ดีขึ้นอย่างมากนะคะ ฮิตเลอร์และนาซีประวัติศาสตร์ดำมืดของเยอรมนี เมื่อพูดถึงประวัติศาสตร์ของเยอรมนีคนส่วนใหญ่จะนึกถึงอดอล์ฟฮิตเลอร์และนาซีปลายศตวรรษที่ 19 กระแสต่อต้านชาวยิวกระแสนิยมคนขาวกระแสจักรวรรดินิยมกระแสนิยมชาวเยอรมันลามไปทั่วยุโรปจนเกิดเป็นลัทธินาซีในปีคศ 1933 หลังจากฮิตเลอร์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเขาก็เริ่มควบคุมพรรคฝ่ายค้านและจับกุมชาวยิว กองทหารเยอรมันยึดครองพื้นที่กว่าครึ่งของยุโรปในช่วงก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ชาวยิว ชาวสลาฟ เชลยศึก และผู้ต่อต้านนาซีถูกส่งตัวไปที่ค่ายกักกัน ถูกบังคับให้ใช้แรงงาน ถูกฆ่าและนำไปทดลองเนื่องจากนาซีเชื่อว่าชาวเยอรมันเป็นชนชาติที่เป็นเลิศที่สุดในโลก ดังนั้นจึงได้รับคำสั่งอันศักดิ์สิทธิ์ในการปกครองชนเผ่าอื่นๆ ส่วนชนเผ่าที่แย่ที่สุดก็คือชาวยิว ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวยิวมารวมเชื้อชาติกับชาวเยอรมัน นาซีจึงทำการกักกันและฆ่าชาวยิวอย่างโหดร้าย นาซีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไปกว่า 6 ล้านคนนับเป็นเรื่องที่โหดร้ายที่สุดเรื่องหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์โลกนะคะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุด และลัทธินาซีถูกกวาดล้าง ชาวเยอรมันต่างสำนึกผิด และขอโทษต่อชาวยิว พวกเขาสั่งสอนให้ชนรุ่นหลังให้จดจำบทเรียนครั้งนี้เอาไว้รวมทั้งพยายามลบล้างความผิดที่เกิดขึ้นในอดีตอย่างต่อเนื่อง การสำนึกผิดครั้งนี้ทำให้ฝรั่งเศส โปแลนด์และชาวยุโรปทั้งหมดรู้สึกสบายใจและปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะก็ยังมีลัทธินีโอนาซีเกิดขึ้นมา หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุด แม้ชาวเยอรมันจะสำนึกผิดและพยายามลบล้างลัทธินาซี แต่ก็เกิดลัทธินีโอนาซีขึ้นมา ถึงแม้จะเป็นเพียงขบวนการใต้ดิน แต่ก็ยังดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากลัทธินีโอนาซีเป็นลัทธินิยมสนับสนุนคตินิยมเชื้อชาติ หรือการเหยียดเชื้อชาติอื่นๆ เช่นชาวผิวดำชาวเอเชียเป็นต้น ลัทธินี้พบในฝรั่งเศส อิตาลี และออสเตรียด้วยเช่นกัน ผู้นิยมลัทธินีโอนาซีในเยอรมนีตะวันออกมักจะมีมากกว่าในเยอรมนีตะวันตก และพบในเมืองเล็กๆตามหมู่บ้านมากกว่าในเมืองใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเยอรมนีตะวันตกรวมกับเยอรมนีตะวันออกที่เต็มไปด้วยประชาชนที่ยากจนนะคะ ปัญหาเศรษฐกิจและการว่างงานที่เกิดขึ้นมักมีสาเหตุมาจากการจ้างแรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานในเยอรมนีจึงทำให้ลัทธินีโอนาซีที่เหยียดในเชื้อชาติอื่นได้รับความนิยมมากขึ้นแม้ว่าชาวเยอรมันส่วนใหญ่จะต่อต้านและพยายามกำจัดลัทธินีโอนาซีนี้ การที่ยังมีแนวคิดแบบนี้อยู่ในสังคมก็นับเป็นเรื่องที่อันตรายเช่นกัน แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ถ้าพูดถึงเยอรมนีนะคะ ก็จะนึกถึงเบียร์ เยอรมนีเป็นเจ้าแห่งเบียร์เช่นกันค่ะ ถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งเบียร์และยังเป็นประเทศที่ประชาชนดื่มเบียร์มากที่สุดในโลก เป็นประเทศที่ผลิตเบียร์ได้มากกว่า 5,000 ชนิด ชาวเยอรมันไม่ได้คิดว่าเบียร์เป็นสุรา แต่คิดว่าเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่ง จากสถิติพบว่าชาวเยอรมันจะดื่มเบียร์ 127 ลิตรต่อปีเฉลี่ยแล้วดื่มเบียร์วันละ 1 กระป๋อง แม้จะดื่มเบียร์กันเป็นประจำนะคะ แต่ชาวเยอรมันส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ดื่มจนเมามายขาดสติ เราสามารถพบเห็นโรงบ่มเบียร์ได้ทั่วไปในเยอรมนี ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีจุดเด่นของตัวเอง เบียร์มีหลายชนิด บางชนิดมีสีเหลืองทอง บางชนิดมีรสชาติออกขม บางชนิดมีรสชาติออกหวาน และมีสีอ่อน ส่วนบางชนิดก็มีสีแดง ในปีคศ 1516 เจ้าชายวิลเลียมส์ที่ 4 ประกาศข้อกำหนดสำหรับใช้ควบคุมกรรมวิธีการผลิตเบียร์และคุณภาพของเบียร์อย่างเข้มงวด โดยกำหนดให้พ่อค้าผู้ผลิตเบียร์ใช้วัสดุจากธรรมชาติ 3 ชนิด ได้แก่ hop ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ ข้าวบาเล่และน้ำในการผลิตเท่านั้น กฎเกณฑ์นี้ไม่เพียงทำให้ชาวเยอรมันไม่ต้องรับสารพิษจากส่วนผสมที่อันตรายเข้าไปในร่างกายขณะดื่มเบียร์ ยังทำให้เยอรมันได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าแห่งเบียร์อีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เยอรมนีก็เป็นดินแดนแห่งเทศกาลเหมือนกัน เยอรมนีมีเทศกาลเฉลิมฉลองมากมาย ทั้งเทศกาลของชาวพื้นเมือง เทศกาลเฉลิมฉลองฤดูเก็บเกี่ยว เทศกาลรำลึกนักดนตรีผู้ยิ่งใหญ่ เทศกาลเกี่ยวกับศาสนาเป็นต้นนะคะ เทศกาลและการเฉลิมฉลองที่มีอยู่มากมายทำให้ชีวิตของชาวเยอรมันเต็มไปด้วยความรื่นเริงตลอดทั้งปีนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เทศกาลดื่มเบียร์ เทศกาลดื่มเบียร์หรือ Oktoberfest นะคะ เป็นเทศกาลเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกจัดขึ้นในเมืองมิวนิก โดยเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 3 ของเดือนกันยายนจนถึงวันอาทิตย์แรกของเดือนตุลาคม เป็นระยะเวลา 16 วัน แต่ละปีจะมีคนมาเข้าร่วมงานกว่า 7 ล้านคน เทศกาลดื่มเบียร์ดัดแปลงมาจากงานฉลองพิธีอภิเษกสมรสของพระเจ้าลุดวิกที่ 1 ในปี คศ 1810 หลังปี คศ 1883 บริษัทเบียร์ต่างๆในเมืองมิวนิกก็เริ่มสนับสนุนเทศกาลจนกลายเป็นเทศกาลที่สำคัญในปัจจุบันนั่นเองค่ะ วันแรกของเทศกาลเบียร์จะมีขบวนพาเหรดและจะมีรถม้าแห่ไปรอบเมืองทุกปี จะมีการกางเต็นท์ขนาดใหญ่ที่จัตุรัสเทเรซาบริษัทผลิตเบียร์ก็จะตกแต่งเวทีและร้านของตัวเอง นอกจากเบียร์แล้วยังมีอาหารเช่นไส้กรอกไก่ทอดเนื้อย่างและยังมีกิจกรรมการละเล่นให้ประชาชนได้ร่วมสนุกมากมาย เทศกาลนี้จัด 16 วันนับเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของชาวเมืองมิวนิกและชาวเยอรมันนั่นเองค่ะ เทศกาลคาร์นิวัลในเยอรมนี 40 วันก่อนถึงเทศกาลอีสเตอร์จะเป็นวันมหาพรตในช่วงนี้ห้ามผู้คนกินเนื้อสัตว์และต้องละความอยากต่างๆ หลังเทศกาลนี้ผ่านพ้นไปทุกคนจะหันมากินเนื้อสัตว์และดื่มเบียร์กันอย่างเต็มที่อีกครั้ง ดังนั้นก่อนถึงเทศกาลมหาพรตผู้นับถือศาสนาคริสต์จึงจะจัดเทศกาลคาร์นิวัลซึ่งอาจจะจัดเป็นสัปดาห์หรือนานเป็นเดือนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ ในงานจะมีการออกร้านและการเดินพาเหรดแฟนซีที่สวยงามอลังการ แต่เมื่อถึงวันแรกของเทศกาลมหาพรตหรือที่เรียกว่าวันพุธขี้เถ้านะคะ งานรื่นเริงทั้งหมดก็จะหยุดลง และเราก็จะมาพูดถึงลักษณะเด่นของอาหารเยอรมันกันค่ะ อาหารเยอรมันเป็นอาหารที่โด่งดังไปทั่วโลก แม้ว่าวิธีปรุงอาหารจะไม่มีอะไรพิเศษ แต่ประเภทของอาหารที่หลากหลายทำให้เกิดรสชาติต่างๆ มากมาย เนื่องจากพื้นที่ต่างๆในเยอรมนีมีความโดดเด่นในตัวเองมากตั้งแต่อดีต ดังนั้นจึงถูกถ่ายทอดในเรื่องอาหารการกินเช่นกัน วัตถุดิบเดียวกันจะมีวิธีการปรุงและการกินแตกต่างกันในตามท้องถิ่น ซึ่งรวมถึงไส้กรอกและเบียร์ที่เป็นอาหารโดดเด่นของชาวเยอรมนีอีกด้วย พื้นที่ทางตะวันออกของเยอรมันจะนิยมใช้เครื่องเทศในการปรุงอาหาร ทางตอนเหนือจะนิยมกินปลาและอาหารทะเลเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากผู้คนที่อยู่ตามแถบคาบสมุทรสแกนดิเนเวียหรือแถวยุโรปเหนือนะคะ พื้นที่ทางตะวันตกแถบแม่น้ำไรน์นิยมกินอาหารรสจืด ส่วนในพื้นที่ทางตอนใต้จะมีไส้กรอกเบียร์และมันฝรั่งหลากหลายชนิด หลากหลายรสชาติกว่าที่อื่นๆไส้กรอกก็เป็นสัญลักษณ์ของเยอรมนีเช่นกันนะคะ หากพูดถึงไส้กรอก เยอรมนีมีชื่อเสียงด้านไส้กรอกและหมูแฮม นอกจากจะหากินได้ตามภัตตาคารแล้วยังซื้อกินได้ตามแผงขายทั่วไปตามข้างถนนนะคะ ในภาษาเยอรมันจะเขียนว่า Wurst ไส้กรอกเยอรมันมีหลากหลายชนิด ปรุงจากเนื้อหมู ตับ และลิ้นงัว บางชนิดก็ใส่ผักใส่เครื่องเทศเข้าไปด้วย ขนาดของไส้กรอกก็มีตั้งแต่ใหญ่เท่าแขนและก็เล็กเท่านิ้วมือนะคะ ความหลากหลายของไส้กรอกทำให้แต่ละท้องถิ่นแสดงจุดเด่นของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ เมืองฮัมบูร์กนะคะ เป็นเมืองต้นกำเนิดวิธีการรับประทานไส้กรอกโดยสอดเข้าไปตรงกลางของขนมปัง ซึ่งเมื่อวิธีนี้แพร่หลายไปยังอเมริกาจึงเป็นที่มาของคำว่าแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ จบเรื่องการกินนะคะ เรามาพูดถึงมรดกโลกของเยอรมันกันดีกว่าค่ะ มหาวิหารอาเดนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีคศ 1978 มหาวิหารอาเดนเป็นสถาปัตยกรรมที่แสดงถึงความลึกลับ และยิ่งใหญ่ของยุคกลางที่สร้างขึ้นในปีคศ 785 ถือว่าเก่ามากเลยนะคะ ในสมัยของพระเจ้าชาเลอมาน เพื่อใช้เป็นโบสถ์ในพระราชวัง เป็นสถาปัตยกรรมแบบไบเซนไทน์และแบบเมดิเตอร์เรเนียน พระศพของพระเจ้าชาเลอมานก็ฝังอยู่ที่นี่เช่นกันนะคะ หลังจากพระเจ้าชาเลอมานถูกแต่งตั้งเป็นผู้ดูแลอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญทางตอนเหนือของเทือกเขาแอลป์นะคะ มหาวิหารสเปเยอร์ มหาวิหารสเปเยอร์เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีคศ 1981 มหาวิหารสเปเยอร์สร้างเสร็จในปีคศ 1030 มีห้องโถงที่มีเสาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีหอคอยสูง 4 แห่งและมีหลังคาทรงกลม 2 อัน เป็นตัวแทนสถาปัตยกรรมยุคหลังที่ได้รับอิทธิพลจากยุคอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในช่วง 300 ปีที่ผ่านมา บรรดาพระศพของเชื้อพระวงศ์ต่างก็ถูกนำมาฝังที่นี่นะคะ พระราชวังและสวนพอสดัมในเบอร์ลิน พระราชวังและสวนแห่งพอสดัมและเบอร์ลิน เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปี 1990 1992 และ 1999 พระราชวังและสวนแห่งพอสดัมและเบอร์ลิน เริ่มก่อสร้างในปีคศ 1730 จนถึงปีคศ 1916 เป็นสวนดอกไม้ที่มีพื้นที่ 5 ตารางกิโลเมตร และมีสถาปัตยกรรมอีก 150 แห่ง กลายเป็นสวนศิลปะขนาดใหญ่อยู่ในเมืองพอสดัมและเบอร์ลินมหาวิหารแห่งโคโลจเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีคศ 1996 มหาวิหารแห่งโคโลจเริ่มก่อสร้างในศตวรรษที่ 13 และหยุดก่อสร้างชั่วคราวในศตวรรษที่ 16 พอมาถึงศตวรรษที่ 19 จึงเริ่มก่อสร้างอีกครั้งหลังจากหาแปลนก่อสร้างที่หายสาบสูญไปกลับมาได้ ใช้เวลาไปทั้งหมดกว่า 600 ปีจนกว่าจะสร้างเสร็จนะคะ ทุกวันนี้มหาวิหารแห่งโคโลจก็ยังซ่อมแซมอยู่ โบสถ์แห่งนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่สูงที่สุดในยุโรปจนถึงปีคศ 1884 ปัจจุบันก็ยังเป็นโบสถ์สไตล์กอธิกที่สูงที่สุดในโลกนะคะศาลาว่าการและรูปหล่อสำริดโรลันแห่งเบรเมน เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปี 2004 เมืองเบรเมนตั้งอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเยอรมนี ศาลาว่าการและรูปหล่อสำริดโรลันเป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงสิทธิของประชาชนและสิทธิทางการค้าขายในยุคอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ รูปหล่อสำริดโรลันสร้างเสร็จในปีคศ 1404 ในมือถือดาบแห่งความยุติธรรมและโล่เหยี่ยวสองหัวทำหน้าที่พิทักษ์เมืองเบรเมน เล่ากันว่าเมืองที่มีรูปปั้นนี้จะเจริญรุ่งเรืองดังนั้นในสงครามโลกครั้งที่2ชาวเมืองจึงพากันเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องรูปปั้นนี้ไม่ให้เสียหายจากสงครามนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เยอรมนียังเป็นเจ้าแห่งรถยนต์อีกด้วยนะคะ ถ้าหลายๆคนศึกษาเรื่องรถยนต์หรือเคยซื้อรถยนต์ก็น่าจะรู้นะคะ ว่าเยอรมนีเนี้ยก็มีชื่อเสียงด้านรถยนต์ไม่น้อยเสียทีเดียวเลยนะคะ ระดับโลกเลย เป็นสินค้าที่แสดงให้เห็นฝีมือในการผลิตเครื่องยนต์อันล้ำเลิศของคนเยอรมนีนะคะ เมื่อพูดถึงรถยนต์นะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นเยอรมนีนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่สามารถครองตลาดไปทั่วโลก ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Mercedes-Benz โรงงานผลิตรถเบนซ์ก่อตั้งขึ้นจากวิศวกร2คนก็คือ Gottlieb Daimler และ Carl Benz คำว่า Mercedes มาจากภาษาสเปนนะคะ มีความหมายว่าหรูหรา นับเป็นรถที่หรูหราได้รับความนิยมไปทั่วโลกนั่นเองค่ะ BMW ก่อตั้งขึ้นที่เมืองมิวนิกในปีคศ 1916 เดิมเป็นโรงงานผลิตเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบิน และมีหน้าที่รับผิดชอบผลิตเครื่องบินรบให้แก่กองทัพเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่อสงครามสงบลงจึงหันมาผลิตรถยนต์และมอเตอร์ไซค์แทน ต่อมาคือ Audi ประวัติของรถยี่ห้อ Audi เริ่มในปี คศ 1899 เดิมทีผู้ก่อตั้งใช้ชื่อว่า Horch มาเป็นชื่อบริษัท แต่ไม่นานก็ถูกบังคับให้ออกจากบริษัท จากนั้นจึงเปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่โดยใช้ภาษาละตินของคำว่า Horch เป็นคำว่า Audi หลังจากนั้นไม่นาน Audi ก็รวมบริษัทกับ Horch และบริษัทผลิตรถยนต์อื่นๆอีกหลายบริษัทก็กลายมาเป็น Audi ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ Volkswagen อันนี้ก็ใครก็น่าจะรู้จักนะคะสำหรับรถ Volkswagen ในปีคศ 1934 ขณะที่ฮิตเลอร์มีอำนาจในเยอรมนี เขาออกคำสั่งให้ทุกครอบครัวต้องมีรถยนต์อย่างน้อย1คัน ผลงานออกแบบของเฟอร์ดินานด์ปอร์เช่ได้รับการคัดเลือกนะคะ รถเต่าของ Volkswagen จึงกลายเป็นรถของชาวเยอรมันที่มียอดการผลิตสูงสุดในประวัติศาสตร์ก็คือ 20 ล้านคันนั่นเองค่ะ ถือว่าเยอะมาก และสุดท้ายนะคะที่แพงมากๆ แล้วก็โด่งดังมากๆนั่นคือ Porsche นั่นเองค่ะ รถที่สั่นสะเทือนวงการรถยนต์ในเยอรมนีเป็นความสำเร็จในช่วงสุดท้ายของชีวิตของนายเฟอร์ดินานด์ปอร์เช่ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ และลูกชายของเขาเฟอร์รี่ปอร์เช่ซึ่งเฟอร์รี่ได้ใช้รถเต่ามาออกแบบเป็นรถแข่งโฉมใหม่ เป็นการพัฒนาด้านเทคโนโลยีและการผลิตรถยนต์ของโลกปัจจุบัน และปอร์เช่ก็กลายเป็นผู้นำด้านรถแข่งที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เยอรมนีนะคะยังมีถนนแห่งความเร็วที่ชื่อว่าออโตบานเป็นถนนหลวงหรือทางด่วนนั่นเองค่ะสำหรับรถยนต์ในเยอรมนีนี้ เนื่องจากที่นี่ไม่จำกัดความเร็วจึงทำให้มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ปัจจุบันเส้นทางนี้ก็ผ่านหลายเมืองนะคะ ดังนั้นบางช่วงจึงมีการจำกัดความเร็วเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ที่เยอรมนีแนะนำให้ขับรถด้วยความเร็วสักประมาณ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในส่วนในเมืองหรือเขตอันตรายแนะนำให้วิ่งด้วยความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะดีกว่านะคะแล้วเราก็จะมาสู่ในเรื่องของนักดนตรีชาวเยอรมันที่มีชื่อเสียงนะคะ เยอรมนีเป็นบ้านเกิดของนักดนตรีคลาสสิก ดนตรีคลาสสิกนี่คือดนตรีของยุโรปที่เน้นการบรรเลงด้วยเครื่องสายหรือวงออเคสตรานั่นเองค่ะ ที่มีชื่อเสียงระดับโลกหลายคน แม้จะเวลาผ่านมาหลายร้อยปีแล้ว แต่ผลงานของนักดนตรีเหล่านี้ก็ยังคงอยู่มาถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะบาคบิดาแห่งดนตรีคลาสสิก โยฮันเซบาสเตียนบาคเป็นนักประพันธ์เพลงสไตล์บาโรก เขาเป็นชาวเยอรมันเกิดในครอบครัวนักดนตรี เล่ากันว่าในช่วงระยะเวลา 200 ปีตระกูลบาคสร้างนักดนตรีมามากกว่า 50 คน เขาผสมผสานแนวคิดดนตรีที่จริงจังเข้ากับแนวดนตรีส่วนบุคคลในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา เข้าด้วยกันจนกลายเป็นแนวดนตรีที่มีความสมจริง และเต็มไปด้วยความรู้สึก ส่งอิทธิพลต่อวงการดนตรีในยุโรป และเป็นรากฐานให้นักดนตรีอย่างเบโธเฟนหรือโมซาร์ทต่อมาเบโธเฟนนักดนตรีอัจฉริยะของโลก ลุดวิก ฟาน เบโธเฟนแสดงความอัจฉริยะด้านดนตรีออกมาตั้งแต่เขาอายุยังน้อย เขาจัดแสดงดนตรีตั้งแต่อายุ 8 ปี พออายุ 11 ปีเขาก็สามารถเรียนรู้โน้ตเพลงของบาคและสร้างผลงานชิ้นแรกออกมา แต่เมื่ออายุ 26 ปีนะคะก็พบว่าตัวเองมีปัญหาในการฟัง ซึ่งเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆสำหรับคนที่เป็นนักดนตรีนะคะ แต่เขายังสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาได้อีกมากมาย และยังมีผลงานออกมาอีกเรื่อยๆ แม้กระทั่งจะหูหนวกสนิทแล้วก็ตาม ผลงานยอดนิยมของเบโธเฟนได้แก่ซิมโฟนีหมายเลข 3 ซิมโฟนีหมายเลข 6 Moonlight Sonata เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวฉันจะเปิดให้ฟังนะคะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ วากเนอร์ศิลปินนักปฏิวัตินะคะริชาร์ด วากเนอร์เป็นศิลปินที่มีฝีมือหลายด้านทั้งนักประพันธ์เพลงนักกวีนักแต่งบทละครเพลงนักปรัชญาในศตวรรษที่ 19 ชาวเยอรมันหันไปนิยมอุปรากรโอเปร่าหรือพวกแบบงิ้วลิเกอะไรทำนองนั้นนะคะหรือละครเพลงภาษาอิตาลีและภาษาฝรั่งเศสเพราะเห็นว่าภาษาเยอรมันนั้นไม่สละสลวยเท่าที่ควรซึ่งอุปรากรในยุคนั้นจะเน้นความสำคัญที่ดนตรีมากกว่าเนื้อร้องวากเนอร์จึงสร้างสรรค์อุปรากรแนวใหม่ที่ดนตรีและเนื้อเรื่องมีความสำคัญเท่าเทียมกันแนวคิดของเขาส่งอิทธิพลต่อนักปรัชญาและวรรณกรรมทั่วโลกจนถึงศตวรรษที่ 20 นะคะบรามแสงสุดท้ายของดนตรีคลาสสิกโยฮันเนส บรามนักประพันธ์เพลงและนักเปียโนได้รับสมญานามว่าแสงสุดท้ายของดนตรีคลาสสิกก่อนเข้าสู่ยุคดนตรีสมัยใหม่ผลงานของเขาจะเต็มไปด้วยความโรแมนติกและก็แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่เขาได้รับจากบาคและเบโธเฟนเขาสร้างผลงานเพลงเอาไว้มากมายซึ่งน้อยคนที่จะทำได้อย่างเขานะคะ เราจะมาต่อกันที่นักวรรณกรรมชาวเยอรมันนะคะวรรณกรรมเยอรมันมีต้นกำเนิดมาจากเรื่องเล่าปากต่อปากวรรณกรรมเยอรมันจะสะท้อนสภาพสังคมในแต่ละยุคได้อย่างชัดเจนแม้ในปัจจุบันวรรณกรรมเยอรมันเองก็ยังได้รับความนิยมและมีคุณค่าน่าศึกษาอย่างเช่นเกอเธอร์ได้รับสมญานามว่าช่างฝีมือผู้ยิ่งใหญ่ด้านวรรณกรรมของเยอรมนีเขาเป็นนักกวีนักประพันธ์นักแต่งบทละครในแนวโรแมนติกเคยได้รับตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลและเคยเป็นหัวหน้าของโรงละครในราชสำนักนอกจากงานวรรณกรรมแล้วเขาก็ยังค้นคว้าพันธุ์พืชการผ่าศพธรณีวิทยาและวิชาเกี่ยวกับการทำเหมืองแร่ผลงานด้านวรรณกรรมของเกอเธอร์มีอิทธิพลอย่างมากต่อวงการวรรณกรรมนะคะผลงานที่มีชื่อเสียงของเขาก็คือเวเทอร์สระทมและฟาวส์ซึ่งสะท้อนให้เห็นประสบการณ์ของตัวเขาด้วย พี่น้องตระกูลกริมอันนี้ก็คือเราอาจจะเคยได้ยินนะคะสำหรับนิทานกริมเนาะเจคอบกริมและวิลเฮล์มกริมเป็นนักภาษาศาสตร์ที่ศึกษาและค้นคว้าภาษาเยอรมันเขาสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับชนบทและพื้นบ้านผลงานที่มีชื่อเสียงของเขาถูกนำมารวบรวมในชื่อเทพนิยายกริมซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกและมีนิทานที่เรารู้จักกันอย่างดีอย่างเช่นหนูน้อยหมวกแดงเจ้าหญิงนิทราฮันเซลส์กับเกรเทลห่านทองคำหรือเจ้าชายกบเป็นต้น แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายนะคะก็คือนักปรัชญาชาวเยอรมันนั่นเองค่ะเยอรมนีเป็นบ้านเกิดของนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงหลายต่อหลายคนซึ่งแสดงให้เห็นถึงจุดสูงสุดของปรัชญาตะวันตกยุคใหม่อย่างเช่นอิมานูเอล คานเป็นนักปรัชญายุคใหม่ของยุโรปตะวันตกเป็นนักคิดที่มีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรปเขาเป็นผู้เปิดศักราชใหม่ให้วงการปรัชญาแนวคิดที่โด่งดังของเขาพูดเกี่ยวกับการที่คนเรามีแนวคิดบางอย่างติดตัวมาตั้งแต่เกิดเราจึงรับรู้ประสบการณ์ต่างๆรวมกับมโนภาพที่ติดตัวมาดังนั้นเราจึงไม่สามารถรับรู้ในสรรพสิ่งที่แท้จริงได้ จอร์จ เวลแฮม เฟรดริช เฮเกล ได้เผชิญความวุ่นวายในทวีปยุโรปที่เป็นผลจากการปฏิวัติครั้งใหญ่ในฝรั่งเศส อิทธิพลการปฏิวัติทำให้พวกเขาศึกษาปรัชญาเกี่ยวกับเหตุผลและเสรีภาพ เขาเชื่อว่าการกระทำหรือแนวคิดของมนุษย์ล้วนเกิดขึ้นเพื่อแก้ไขการกระทำหรือแนวคิดที่ขัดแย้ง ซึ่งเกิดขึ้นในอดีต เฟรดริช วิลเฮล์ม นิเชอร์เป็นนักปรัชญา นักภาษาศาสตร์ และนักคิด เขาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับศาสนาตะวันตก และตั้งแนวคิดอย่างอภิมนุษย์นะคะ เขามองว่ายุคนั้นศาสนาแทบไม่มีผลต่อมนุษย์ สังคมยุคใหม่ดำเนินไปด้วยวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรม เขายังกล่าวว่ามนุษย์สร้างศีลธรรมขึ้นมาเพื่อใช้เป็นกฎเกณฑ์สำหรับใช้กับผู้อื่น ซึ่งแนวคิดของเขาแบบนี้ค่ะก็เป็นรากฐานที่สำคัญของแนวคิดยุคใหม่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ และนั่นก็เป็นการพาเที่ยวทิพย์ทำความรู้จักกับประเทศเยอรมนีที่คณาเอามาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ครั้งหน้ากับซีรีส์ PODCAST มาคุยรัยเที่ยวทิพย์จะพาไปที่ไหน หรือคุณผู้ชมอยากจะให้ทำเกี่ยวกับประเทศอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะคะ ดิฉันจะดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ในส่วนของข้อมูลหากใครมีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับประเทศนั้นๆ สามารถแบ่งปันกันมาได้นะคะ เราชอบฟังชอบอ่านมากๆค่ะ และสุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Kana Shine ค่ะ หรือจะติดตามโซเชียลมีเดียอื่นๆของคณาก็สามารถติดตามได้ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาสนุกแล้วสิ <laughs> ต้องลาไปก่อน สวัสดีทุกคนค่ะ ขอให้นอนหลับฝันดีและฝันว่าได้ไปเที่ยวเยอรมนีนะคะ บาย